คลิปวิดีโอบันทึกช่วงเวลาที่เครื่องบินรูปร่างแปลกและไม่คุ้นเคยกำลังร่อนลงจอดในมณฑลเสฉวนของจีน ไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าภาพนี้บันทึกเมื่อไหร่ครับ แต่สามารถยืนยันได้ว่าเครื่องบินกำลังลงจอดที่รันเวย์ของบริษัทเฉิงตูแอร์คราฟต์อินดัสทรีกรุ๊ป โรงงานผลิตเครื่องบินลำใหม่ของจีนครับ นักวิเคราะห์ประเมินว่านี่คือเครื่องบิน J-36 เครื่องบินขับไล่ไร้หาง 3 เครื่องยนต์ J-36 เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ได้รับความสนใจอย่างมากหลังจากเปิดตัว และเผยภาพการทดสอบครั้งแรกเมื่อปลายปีที่แล้ว ยังไม่มีข้อมูลเผยมามากนักครับ แต่คาดว่าเครื่องบินลำนี้จะมีเทคโนโลยีตรวจจับยาก ได้เห็นการจัดวางของเครื่องยนต์ โดยมีช่องรับอากาศ 2 ช่องใต้ปีก และด้านหลังห้องนักบิน อาจเป็นข้อได้เปรียบในแง่ของแรงขับและความซับซ้อน ซึ่งถือเป็นคู่แข่งสำคัญในการพัฒนาเครื่องบินรบกับชาติตะวันตก